สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่การรีวิวนะครับ เสื้อแข่งขันใหม่ในฤดูกาล 2021 ถึง 2022 ของสโมสรชลบุรี FC ครับ หรือฉลามชลครับ นี่ครับ ผมได้เสื้อมาแล้วครับ วันนี้เพิ่งไป ซื้อมาเองนะครับ สดๆร้อนๆนะครับ ควักกระเป๋าส่วนตัวไปเลยนะครับ ที่ร้านป่ามารุตนะครับ ตรงชลบุรีครับ ตรงข้ามร้านวอพานิชนะครับ วันนี้ก็ไปจัดมาเรียบร้อยครับ โอ้ สวยงามกว่าในภาพกราฟิกที่ สโมสรเปิดเผยมาตั้งแต่เมื่อวาน ในวันศุกร์วานซืนสินะครับ เยอะพอสมควรเลย ในมุมผมคือถือว่าสวยเลยนะครับ ปีนี้ก็มาในคอนเซปต์ของ Believe in Future Believe in Blue นะครับ ก็เป็น motto ของสโมสรชลบุรี FC ในฤดูกาลนี้ครับ ส่วนประเด็นที่เราจะพูดถึงที่ผมบอกไปก็คือมารีวิวเสื้อครับ นี่ครับอยู่ในมือผม อันนี้คือในฤดูกาลล่าสุดนะครับ ส่วนด้านขวามือ อันนี้เป็นฤดูกาลที่แล้ว ยังไม่แกะป้ายเลย เพราะว่า ซื้อมาก็เก็บเข้าตู้ครับ ไม่ได้ใส่ไปไหนเนาะ โควิดเนาะ แฟนบอลก็เข้าไม่ได้ด้วย เราเองก็ไม่ได้ใส่ไปไหนด้วย ก็อย่างที่บอกครับ สภาพก็ 100% ครับ ใหม่ทั้ง2ตัวเลย ผมเทียบให้ดูทั้ง2อันเลย อันนี้ก็รีวิวไปแล้วปีที่แล้วนะครับ ส่วนอันนี้ครับ เราก็จะทำการรีวิวกัน ที่เห็นเด่นชัดเลยคือบริเวณหน้าอกนะครับ ของเสื้อ ในปีนี้ก็คือรูปตัว V ครับ Victory นะครับ ซึ่งความหมายก็คือ ชัยชนะ นะครับ ที่สโมสรสื่อออกมานะครับ บริเวณด้านอกฝั่งขวาก็จะมีโลโก้ Nike ครับ ก็จะเท่ากับของปีที่แล้วครับ เท่ากันครับขนาด โลโก้สโมสรก็เป็นโฮโลแกรมนะครับ ปีนี้สโมสรชลบุรี FC ใช้เทคโนโลยีโฮโลแกรม นะครับ เข้ามาช่วยในการทำ โลโก้หรือว่าสัญลักษณ์ต่างๆ ที่อยู่บนเสื้อนะครับ จริงๆผมสังเกตด้วย ตานะตอนนี้ครับเนี่ยฮะที่หยิบให้กับเพื่อนๆได้ดูกันก็คือ เป็นโฮโลแกรมหมดเลยนะ จะมีที่เดียวที่ไม่ใช่โฮโลแกรมก็คือเนี่ยฮะ โลโก้ไนกี้ครับที่เหลือเป็น โฮโลแกรมหมดเลยครับ มีสปอนเซอร์ AIA Centara ครับ อยู่บน ไหล่ขวานะครับ AIA กับ Centara ครับ แล้วก็ไหล่ซ้ายก็จะมีครับ เอเดนมิสุกับ SCB เครื่องดื่มตาช้างก็เป็นโฮโลแกรมครับ บริเวณท้องนะครับ มี S นะครับ มีด้านขวาล่างครับชายเสื้อก็เป็น ยูโรเค้กครับ ด้านหลังครับเด่นชัดก็จะเป็น มือผมจับกล้องข้างหนึ่งนะ ขออภัยด้วย นะครับ ก็จะเป็นนี่ฮะ ไดกินครับ น่าจะเป็นไดกิน อย่างเดียวเลยครับ เด่นๆเลย <laughs> นะครับ นี่ฮะ ส่วนเนื้อผ้า ผมจะบอกว่า บางกว่า ของปีที่แล้วเนี่ยผมเทียบให้ดูเลยนี่ของปีที่แล้วนะ Bite TDL Bite till the end นะครับ ผมจะอ่านเป็นอย่างอื่นอยู่เรื่อยเลยนะฮะของปีที่แล้ว นี่ฮะเนื้อผ้า คือ ปีนี้บางกว่าแล้วผมชอบกว่านะ ผมมองว่ามันบางแล้วก็ดูพลิ้วไหวนะครับ เพราะว่าไนกี้เองเขาก็ บอกมาแล้วนะครับว่าปีนี้ก็ นำมาด้วยการออกแบบนะครับ ที่โฉบเฉี่ยวแล้วก็พลิ้วไหว ของผลิตภัณฑ์ของแบรนด์เขาอยู่แล้วครับ ด้วยเทคโนโลยีต่างๆครับ เอาจริงๆผมชอบสุดๆก็เป็นคอเสื้อนะ คอเสื้อของเขาเนี่ยมีความเก๋นะครับ อันนี้ของปีที่แล้วดูนะ ปีที่แล้วก็เท่แล้วนะ เหมือนจะมีกระดุมแต่ไม่มีกระดุมนะ เหมือนมีกระดุมซ่อนแต่ไม่มีแต่ก็เท่อย่างนึงนะ เจอปีนี้เข้าไปครับ เหมือนนักรบโรมันเลย นี่ฮะ คอเสื้อมีซ่อนเหมือนกัน เก๋ดีครับ เท่เลยนะครับ ผมชอบดูฮะผ้าคือค่อนข้างที่จะบาง บางที่นี้คือบางไม่ใช่ไม่ดีนะ ผมว่าบางแล้วมันดีเลยนะครับ แน่นอนครับมันมีผลต่อการ เวลาใส่ออกกำลังกายหรือใส่เล่นกีฬาครับ เสื้อกีฬานี่เนาะมันก็ต้องโฉบเฉี่ยวแล้วก็ค่อนข้างที่จะ ระบายความร้อนได้ดีครับ เดี๋ยวดูด้านข้างสิด้านข้างไม่มีรูเจาะนะ นี่ครับไม่มีรูเจาะเหมือนปีที่แล้วนะ ดูของปีที่แล้วจะให้ดู ปีแล้วมีไหม ปีแล้วก็ไม่มีนี่หว่า ผมก็นึกว่ามี ปีแล้วก็ไม่มีโทษทีครับ <laughs> อันนี้ของปีที่แล้วนะ อันนี้ของปีนี้ คือที่ผมหยิบมาเทียบกันคือจะให้เห็นเลยครับว่าเป็นแบบไหน ไซส์ที่ผมรีวิวอยู่คืออก 43 ไซส์ XL ครับ นี่ครับ ป้าย Made in Thailand ครับ นายฟิตครับ ก็นี่ครับ ราคา 1,220 บาทครับ ถ้าไปซื้อก็ จะมีส่วนลดจากเครื่องดื่มตราช้างอีก 100 บาทนะครับ อันนี้สำหรับลูกค้าทั่วไปนะ เครื่องดื่มตราช้างเขาออกให้ 100 นะครับ เพื่อสมทบนะครับ ทุนนะครับในการ ช่วยเหลือช่วงโควิดนะครับ ทั้งพี่น้องประชาชนแล้วก็อุปกรณ์ทางการแพทย์นะครับ ก็ขอบคุณเครื่องดื่มตราช้างที่อยู่กับสโมสรชลบุรีมาอย่างยาวนานด้วย นะครับ นี่ขณะที่ผมรีวิวผมก็เปิดข้อมูลดูไปด้วยนะ นี่ฮะ ใครที่สนใจก็ไปสั่งซื้อได้เลยนะครับ มีจำหน่ายที่ online shop นะครับ Shopee หรือว่า ชลบุรี online store นะครับ ก็ไปสามารถไปสั่งซื้อได้ ก็มีนี่ฮะในแบบก็จะมี พิวพยอนซูนะครับ มีเดนิสนะครับ มูเรโลแล้วก็มีกิษณกาแมน มีเจ้าหญิงมลชิตเป็นแบบ นะครับ นี่คือข้อมูลคร่าวๆผมอาจจะจริงๆอ่ะ ผมก็อยากจะใส่โชว์เลยนะ แต่ว่า มันถ่ายไม่สะดวกไง อ่ะก็จริงๆอยากรู้อะไรเพิ่มเติมสอบถามมาทางคอมเมนต์ได้นะครับผมก็จะพยายามอธิบายเพิ่มเติมแหละแต่ว่า ผมว่าน่าจะละเอียดแล้วนะ เทคโนโลยีมันก็คล้ายๆกันแหละแต่ว่า ปีนี้ผมรู้สึกผมชอบมากกว่า ดูความหนาของเนื้อผ้าอันนี้ของปีที่แล้วอ่ะ ดูอีกครั้งหนึ่งนี่คือปีที่แล้วนะ นี่คือด้านในตะเข็บ อ่ะของปีนี้ นี่คือตะเข็บข้างด้านใน นี่คือด้านนอก ส่วนลายอ่ะผมเกือบลืม ลายก็คือลายเฉียงนะครับ เรืองแสง เห็นไหม อันนี้เป็นเนื้อผ้าที่ไม่เรืองแสงอันนี้เรืองแสง มองไกลๆก็ชัดอ่ะ ถูกต้องมากมองไกลๆก็ชัดอ่ะตามเนี่ย ตามที่ภาพที่สโมสรโปรโมทเลยนะครับมองไกลๆก็ชัดเนี่ยผมเห็นมันจะวุบวับวุบวับเลยนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะสวย ผมชอบถามว่าชอบกับปีที่แล้วไม่ชอบกับปีที่แล้วครับรู้สึกมันมีลูกเล่นแล้วก็มี detail ใส่แล้วดูขึ้นมากๆเลยทำให้อย่างคนผิวคล้ำก็ทำให้ดูผิวขาวขึ้นดูเด่นนะครับดูแพงเอาสรุปง่ายๆใส่แล้วดูแพงนะครับ อ่ะดูด้านหลังสักนิดนึง นี่คือด้านหลังครับด้านหลังคอเสื้อไม่มีอะไรนะ ไม่มีอะไร ปกตินี่คือด้านหลังครับ ให้ดูกันละเอียดไปเลยครับ นี่ อันนี้คือด้านหลัง อ่ะบางคนบอกเอ้ยพี่ขอดูแท็กหน่อยได้ครับนี่ นี่ครับ Believe in Blue นะครับ Believe in Future ถ้าให้แปลตรงๆก็เชื่อใน พลังแห่งอนาคตอะไรเงี้ยเชื่อในพลังสีน้ำเงิน นะครับ ศรัทธาฟ้าน้ำเงินนะฮะ นี่ครับแท็กของปีนี้นะดูของปีที่แล้วหน่อยต่างกันยังไงนะ นี่ อันนี้ของปีที่แล้ว เดี๋ยวผมเทียบให้ดูนะ นี่ปีที่แล้วกับปีนี้นี่ ไบทีเรนฉลามกัดไม่ปล่อย นี่ Believe in Blue นะครับ อันนี้ปีที่แล้ว ยกไปนะฮะรีวิวไปแล้ว ส่วนปีนี้ก็น่าจะข้อมูลประมาณนี้แหละคร่าวๆอ่ะให้คะแนนแล้วกัน เต็ม10ผมให้ 9.5 ผมว่ามี detail แล้วก็มันมีเรื่องราวใครที่จะซื้อไปใส่ก็ได้ครับซื้อไปเก็บก็ดีผมว่าเสื้อชลบุรีมูลค่ามันจะเพิ่มขึ้นอยู่แล้วในอนาคตนะครับส่วนผมก็จะมีตัวซื้อไปใส่ตัวหนึ่งแล้วก็ซื้อมาเก็บ ไว้ในตู้ อีกสักตัวหนึ่งนะครับเพื่อถามว่าทำไมซื้อ2ตัวก็ไม่อยากให้มันเก่าไงครับ <laughs> ซื้อตัวที่ใส่ก็ใส่ไปครับยับเยินไปส่วนตัวเก็บก็เก็บครับ ก็เป็นคุณค่าทางจิตใจครับที่อยากจะเก็บเอาไว้ครับ นะฮะก็ประมาณนี้นะครับคร่าวๆนะครับ ขอบคุณที่ทุกท่านนะครับ ติดตาม ชมจนจบคลิปนะครับ ผิดพลาดประการใดหรือข้อมูลไหนไม่ถูกต้องก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าอันนี้ผมรีวิวจากความรู้สึกของแฟนบอลชลบุรีคนหนึ่งเลย คนที่เกิดชลบุรี คนชลเชียร์ฉลามชลเลยนะครับ ไม่มีใครมาจ้างให้รีวิวหรือว่า มีใครมาจ่ายตังค์ให้ไม่มีครับ ไม่มีสปอนเซอร์ครับ ทุกอย่างคือซื้อเองหมดแล้วก็เสียเงิน นะครับ ก็สามารถที่จะวิพากษ์วิจารณ์ได้นะครับ หลายคนบอกเอ้ยทำไมพี่ชมอย่างเดียว ข้อเสียมีไหม ข้อเสียของอันนี้เหรอ ผมรู้สึกว่า ถ้าเกิดอยากให้เพิ่มก็คืออยากให้มีตรงเนี้ยเจาะระบายหน่อย นะครับ เจาะระบายหน่อยแค่นั้นแหละ ตรงอื่นผมชอบนะ ผมชอบหมดเลย หรือผมอาจจะยึดติดมากไปมั้ง ผมก็ไม่ค่อยเชี่ยวชาญเรื่องเสื้อด้วยสิ ก็วิจารณ์ตามความเห็นนะครับ แล้วก็ตามความรู้สึกของแฟนบอลคนหนึ่งที่บอกอย่างที่บอกไปครับ นี่สวยจริงๆครับ Victory ตรงหน้าอก มันจะคล้ายๆกับเสื้อในฤดูกาลปี 2014 ตัว V ตัวนั้นเลย คล้ายๆนะ หมายถึงตัว V เฉยๆนะ แต่ไม่ได้แบบคล้ายแบบเสื้อเหมือนนะ อันนี้ต้องทำความเข้าใจกันก่อน ไม่ใช่แบบเฮ้ยผมบอกว่าเหมือนก็ เหมือนเสื้อเหมือนเลยไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ เรื่องราวแล้วกันนะ มี detail ประมาณนั้น นะครับ มีสปอนเซอร์ เป็นโฮโลแกรมครับ เทคโนโลยีที่สะท้อนแสง นะครับ ทุกส่วนยกเว้นตัวโลโก้ครับอ่ะนะฮะต้องไปจริงๆแล้วนะครับ ยาวมาคลิปเกือบ10 นาทีแล้วนะครับ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับ ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ